สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลโยกับที่เต็นท์ปฏิพัฒน์ออโต้นะครับผม วันนี้จะมารีวิวรถ 4 ประตูนะครับผม Highlander สีดำนะครับ สวยๆเลย ตัวนี้นะครับเป็น D-Max เครื่อง 1.9 Highlander X Series Auto นะครับ ปี 18 ปฏิพัฒน์ออโต้นำเสนอดีๆ เด็ดๆ มาให้อีกแล้วนะครับผม นี่ สีดำสดใสเลยครับผมคาดแดงโลโก้แดงครับ ไฟตัดหมอกเดิมๆเลย ด้านข้างนี่ แม็กเดิมจากศูนย์เลยครับผมอลอย สวยมากครับคันนี้บอกเลยนะครับสี่ประตูสีดำปฏิพัฒน์ออโต้เราได้มา นี่ ยางใหม่สีเส้นนะครับผมตัวนี้นะครับ X Series D-Max สวยงามเลย นี่ เราไปดูภายในกันนะครับ น่าใช้แค่ไหน นี่ครับเบาะหนังสวยงามเลย นี่ออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction สวยงามเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ จัดมาได้เลย โลโก้ X Series โตโยต้าISUZU D-MAX นะครับ ตัวนี้นะครับ เครื่อง 1.9 Highlander X Series นะครับ ปี 18 ปฏิพัฒน์ออโต้เราขายอยู่ที่ 699,000 บาทเท่านั้นนะครับ